ในวงการฟุตบอลยุโรปมีเพียงไม่กี่สนามที่ได้ชื่อว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งความทรงจำ และสนามซานซีโร่หรือจูเซปเป้เมอัซซาคือหนึ่งในนั้น สนามแห่งนี้เป็นบ้านของสองทีมยักษ์ใหญ่แห่งมิลาน อินเตอร์และเอซีมิลาน สองทีมที่สร้างชื่อเสียงทั้งในระดับยุโรปและระดับโลก วันนี้เราจะพาคุณย้อนอดีตตั้งแต่จุดเริ่มต้นของสนามแห่งนี้ พร้อมกับสำรวจอนาคตของซานซีโร่ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของวงการฟุตบอล สนามซานซีโร่เปิดใช้ในปี 1926 โดยจุดประสงค์แรกคือการเป็นสนามเหย้าของมิลาน ด้วยความตั้งใจที่จะสร้างสนามฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในอิตาลี โดยในช่วงนั้นอินเตอร์ยังคงใช้สนามอาเรนาชีวิกาซึ่งได้รับแรงบันดาลใจจากโคลอสเซียมที่อยู่ในกรุงโรม แต่หลังจากสงครามโลกครั้งที่ 2 สนามซานซีโร่ได้รับการปรับปรุงและขยายเพื่อรองรับแฟนบอลได้มากขึ้น จนกระทั่งในปี 1947 อินเตอร์ตัดสินใจย้ายมาใช้สนามซานซีโร่ร่วมกับมิลานอย่างเป็นทางการ นั่นจึงทำให้ซานซีโร่กลายเป็นสนามเหย้าของสองทีมที่ได้ชื่อว่ายิ่งใหญ่ที่สุดในอิตาลี สนามซานซีโร่ไม่ได้เป็นเพียงแค่สนามแข่งขัน แต่มันเป็นเวทีแห่งความทรงจำของแฟนบอลทั่วโลก ทุกครั้งที่อินเตอร์และมิลานเผชิญหน้ากันในดาร์บี้ มันไม่ใช่แค่เกมฟุตบอล แต่มันคือการปะทะกันของสองทีมที่ต่างวัฒนธรรมก็ว่าได้ คำถามสำคัญที่หลายคนอาจจะสงสัยก็คือว่าทำไมสองทีมที่เป็นคู่แข่งร่วมเมืองถึงใช้สนามร่วมกัน คำตอบของเรื่องนี้ก็คือมันเป็นเรื่องของความคุ้มค่าและการจัดการทรัพยากรหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 ด้วยงบประมาณในการสร้างสนามที่มีอย่างจำกัด อินเตอร์จึงตัดสินใจเช่าสนามซานซีโร่ร่วมกับมิลาน แล้วก็กลายเป็นความร่วมมืออย่างยาวนานตั้งแต่บัดนั้น แม้จะเป็นการแบ่งปันสนามร่วมกัน แต่แฟนบอลทั้งสองทีมต่างก็มีเอกลักษณ์และสีสันเป็นของตัวเอง ซึ่งสร้างบรรยากาศที่แตกต่างโดยเราสามารถสังเกตได้ในแต่ละวันที่ทั้งสองทีมลงทำการแข่งขัน สนามซานซีโร่ไม่ได้เป็นเพียงบ้านของสองทีมแห่งเมืองมิลานเท่านั้น แต่ยังเป็นเวทีแห่งการแข่งขันมหกรรมกีฬาหรือแมตช์สำคัญในระดับโลก สนามแห่งนี้เคยเป็นเจ้าภาพนัดชิงชนะเลิศยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกถึง 4 ครั้ง และยังเป็นสถานที่จัดคอนเสิร์ตระดับโลก แฟนบอลทั่วโลกต่างเดินทางมาที่นี่เพื่อสัมผัสบรรยากาศที่เต็มไปด้วยมนต์ขลัง เราจึงสามารถกล่าวได้ว่าซานซีโร่ไม่ได้เป็นเพียงแค่สถานที่ แต่เป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรม แต่ทุกสิ่งย่อมมีการเปลี่ยนแปลง ด้วยประเด็นทางการเงินและการพัฒนาของสโมสร ทั้งมิลานและอินเตอร์ต่างมีแผนที่จะสร้างสนามใหม่เป็นของตัวเอง แต่จากสถานการณ์ล่าสุดดูเหมือนว่าทั้งมิลานและอินเตอร์ จะตัดสินใจลงขันร่วมกันซื้อซานซีโร่มาเป็นกรรมสิทธิ์ของพวกเขา โดยสนามแห่งใหม่จะอยู่ในบริเวณที่เป็นที่จอดรถในปัจจุบันของซานซีโร่นั่นเอง ส่วนสนามซานซีโร่เดิมจะอยู่ในสถานะอนุรักษ์เป็นโบราณสถาน เนื่องจากซานซีโร่ถือเป็นโบราณสถานอันสำคัญในด้านสถาปัตยกรรม ปัจจุบันซานซีโร่มีสภาเมืองมิลานเป็นเจ้าของสนาม โดยแต่ละปีอินเตอร์และมิลานจะต้องจ่ายค่าเช่าเป็นรายปีร่วมกันปีละประมาณ 7 ล้านยูโร สำหรับก้าวต่อไปของซานซีโร่ภายใต้การดูแลของมิลานและอินเตอร์ ตามคำบอกเล่าของนายกเทศมนตรีเมืองมิลานจูเซปเป้ซาร่าเปิดเผยว่าการเจรจาจะเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งในเดือนมีนาคม 2025 เพื่อพูดคุยเรื่องของโครงสร้างทางการเงิน จากนั้นในเดือนกรกฎาคมจะเป็นการเจรจาขั้นสุดท้าย เพื่อหาข้อสรุปการขายกรรมสิทธิ์สนามให้กับมิลานและอินเตอร์อย่างเป็นทางการ แต่ถ้าหากการพูดคุยในเดือนกรกฎาคมไม่ประสบความสำเร็จ การเจรจาจะต้องรอไปจนกว่าจะมีนายกเทศมนตรีคนใหม่ เนื่องจากวาระการดำรงตำแหน่งเป็นนายกเทศมนตรีของจูเซปเป้ซาร่าจะหมดลงในช่วงปลายปี 2025 พอดี คุณคิดว่าอนาคตของซานซีโร่ควรเป็นอย่างไร ช่องคอมเมนต์เป็นของทุกท่าน อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม สั่นกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆสำหรับแฟนบอลอินเตอร์เท่านั้น แล้วพบกันในโอกาสหน้าครับ